สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อันนี้เป็นลูกยอ กินดีมีประโยชน์นะ สรรพคุณเขาเยอะดี เนี่ย เก็บลูกสุกๆไปกินก็ได้ แต่หลายคนไม่ชอบกลิ่น ฮะ หลายคนจะไม่ชอบกลิ่น กลิ่นเขาแรง เอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงได้นะจ๊ะ อ่า สามารถทำน้ำหมักไล่แมลงได้ เอาลูกสุกๆไปบี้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 อย่างเงี้ย เอาไปเพาะเมล็ด เอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงได้ กลิ่นฉุนดี แมลงไม่เคยชอบหรอก เอ่อ เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซี โพแทสเซียม วิตามินเอสูงนะ มีสาร antioxidant ช่วยชะลอการ เอ่อ แก่เฒ่าชรา แล้วก็ต้านมะเร็งได้เป็นอย่างดี เห็นปะ อืม ไปหามาปลูกกันนะจ๊ะ เนี่ย ไปเก็บมา ไอ้ลูกไหนที่มันสุกๆเนี่ยใกล้สุกแล้ว หลายคนเอาไปตำกินนะ ตัดกิ่งปักชำได้ โอ้ย ตัด เนี่ย ปลูกอยู่ในกระถางเนี่ย แต่มั่นใจว่ารากไหลลงดินไปละ โอ้โห ตัดตัดเอามา อันนี้เอาเพาะเมล็ดก็ได้ ลูกยอเพาะจากเมล็ดจะดีมากเลยรู้ป่ะ เพราะอะไรไหม เอา เอ่อ ถ้าเพาะจากเมล็ดรากเขาจะแข็งแรงเขามีรากแก้วไง เนี่ย เอาไปเพาะใส่กระถางเล็กๆก็ได้ เอาไว้กินใบกินยอด บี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 ปลูกเนี่ย เดี๋ยวเขาก็เกิดแค่เนี้ย เนี่ยวิธีการปลูกของเราไม่ยากเลย เนี่ยไปบีบีลงลงดินหวานๆไว้ ใครจะกินก็เอาไปกินแล้วแต่ จะไป ทำอะไรตามกิน มันเป็นยาดีนะ เนี่ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเต็มไปหมดอะ เอาไปหวานๆลงดิน ลงในกระถางใหญ่ๆก็ได้ สักยี่สิบสองนิ้ว ให้มันขึ้นมาเยอะๆ เอาใบไปทำ เอาใบไปแกง เอาใบไปห่อหมก หามาปลูกกันนะจ๊ะทุกคน หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บ ตอนนี้คือมัน มัน มันสุดมือเอื้อม สุดมือเอื้อมของเรา เดี๋ยวเราจะต้องโน้มกิ่ง เก็บเขา เอาไปโรยหวานไว้ ทำน้ำหมักไล่แมลงก็ได้ เนี่ย กลิ่นฉุนดิ ไปเลยเด้อ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะทุกคน เอาใส่ไปก่อน งานเยอะแยะแต่แป๊บบัดลมแค่นี้นะ